สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนำเด้อจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องฮักนก ชาแนล เด้อจ้า มื้อนี้มาจักคนน้อ
โอ้ยเหลือสามคนแล้วครับ คนที่สี่ไปไสบาดนี้
<laughs> มื้อนี้สิกินกับหยังจ๊ะ
มื้อนี้บ่อ่ามีสะไบนางแหน่ครับนี่ ทางหนองหวายแม่นหยังครับอันน่ะ
แล้วก็
อะไรเด้อ
เห็ดขาวจ้ะ
บ่แม่นเห็ดขาวเพิ่นว่าเห็ดหูหนูขาว
แม่นจ้ะ
เบิ่งครับ เห็ดตอนใหญ่ๆคำใหญ่ๆโอ้ยมันคืออยากหลุดมือแท้เนาะ นี่ครับ
มันคล้ายๆแมงกะพรุนเลยเนาะพ่อดำ
มันคล้ายๆแมงกะพรุนครับ แต่เพิ่นว่าเป็นเห็ดหูหนูขาวว่าซั่นมาลองซีมเบิ่งครับตำใส่กันกับสะไบนางเนาะแซ่บๆจวดๆคือเก่าครับ อันแคบหมูบาดนี้ขึ้นราคาแล้วเด้อครับ
อ้าว ขึ้นเป็นจักบาท
ขึ้นจักบาท ขึ้นฮ้อยเพิ่นว่าขึ้นอีกห้าสิบบาทพู้นแหล้วจักเป็นจักบาทแล้วเนาะพี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ
เขาว่าเขา
แต่ว่าอันผู้ที่ว่าพ่อดำรับยอดไปแล้วก็คือส่งให้เพิ่นคือเก่าครับ อันราคาที่ว่าเพิ่นซื้อก่อนนะครับ
ราคาเดิมแม่น
จ้ะ
แม่นเพราะว่าบ่ทันได้แจ้งเพิ่นเพิ่นก็เลยแซ่บๆนำกัน
อ๋อ เออ พ่อดำว่าแต่
ฮะ
เอิ่ม ทางร้านเรานี่ก็สิเพิ่มบ่
เพิ่มหยัง
เพิ่มหมู หมู แคบหมูอะ
โอ้ เพิ่มมาแนวใดเพิ่นขึ้นราคาเนาะ <laughs> หมูขึ้นราคาครับบ่ว่ากันเนาะ
อ๋อ
ประเทศใดเมืองใดก็สิคือกันนั่นแหละครับ มาใส่แซ่บๆนำกันโลดครับบาดนี้ ลงมือเลยครับ แกมทั้งผักหยังแหน่น้อบาดนี้ โหระพาแหน่
อืม
สลัดกรอบ แล้วก็หมักแตงจ้ะ
เบิ่ง มันได้จับตอนใหญ่แหละสิเอาตอนใหญ่ๆนี่แหละให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้โอ้ยใหญ่โพดครับบ่ล้ม ปั่นเครื่องกับน้องวุ้นดอก
อื ม
โอ้
มื้อนี้เผ็ดจ๊วดเลยเดะนี่
กึดๆบ่เผ็ดแรงครับมื้อนี้
ก็ยังดีที่น้องระเบอบ่มา
อื้อหือ
อืม กึดกึดเลย
อืมเห็ดหูหนูขาว
มื้อนี้หาจักโล
ฮัลโหลครับไข่เพชรกับแหละทางข้าวปุ้นยุบก็มี
อืม
ใบนางซอยเป็นตอนครับ
ใบนาง
อืม
สะไบนางไม่ใช่เหรอ
โหระพาหอมครับสองกิโลพู้นเด้อครับนี่
อืม
อืม
รวมกันนี่นะ
แม่น
อย่างละโลบ่พ่อดำ
แม่น จัดให้เบิดเลยเด้อครับ
อืม
บ่ได้กินเฮิงแล้วครับ ก้อยขมๆก็คือสิแซ่บเนาะ
ลาบ ลาบมันเป็นตาบ่
หือ
ลาบ
ลาบก้อย
ลาบก้อยซอยต้ม
มื้อนี้ภารโรงจ้ะ
แม่นอยู่ดอก ไปเบิ่งในตลาด พี่น้องก็หยุดหลายครับช่วงปีใหม่บ่ทันฝืนเลยบ่ <laughs> บางร้านก็บ่ทันละเปิดอยู่
อืม
พี่น้องบางคนก็บ่ได้เมือปีใหม่
น่าสิอยู่ไปเลย
เผ็ดๆแนวนี้แกมไข่ลูกเนาะ
แม่นจ้ะ กึด ๆเลย
เป็นได <laughs> คิดแรงเนาะ <coughs> มื้อนี้เพิ่นว่าพิเศษไปทางผักแหน่ พิเศษไปทางแนวกินแหน่เพิ่นว่า กินเผื่อคือเก่าครับ
แม่นจ้ะ
อืมเอาคำใหญ่ๆโลดคนจ่อยน่ะ มันจั่งทันหมู่ผักก็กรอบคัก
ใส่บักพริกหลายเฮ็ดหยังหนิ แม่นกตำแม่นบ่ บ่ถามใจคนกินเลย
เพิ่นเฮ็ดบักพริกโลครับ
อืม
เพิ่นซิมเบิ่งเพิ่นก็ยังว่าเผ็ด สู้ตายคือเก่า
แม่นจ้ะ
อืมเห็ดหูหนูขาว ตอนใหญ่ๆเนื้อในอ้วนๆแม่น
อ้วนติ อันนี้อ้วนหรือน้องวุ้นอ้วนจ๊ะ
ถ้าเกิดว่าได้ระเบิดมานำมื้อนี้ย้านไห้อยู่ครับ
อืม
เบิ่งบัดนี้ปันกับคนจ่อยก่อนบ่ทันได้ปันกับคนจ่อยเนาะเอ้าคนจ่อยทางพี่เห็ดหูหนูนี่ก็มันเป็นแนวใดเกาะ
กึดกึด
คล้ายๆกันกับตัวสีดำอยู่ครับ มีสองสีเดะหูหนูสิมีสีขาวกับสีดำเพิ่นว่า
มันออกน้ำตาลนำใด กินใส่กับต้มจืดไง
แม่น
จำได้แล้ว
หรือว่ายำก็คัก
จำเห็ดหูหนูเหรอ
อืม
มันสิเบิดง่ายอยู่บ่บัดทีนี้
จักแหล้ว บ่เบิดก็ชวนเอาพี่น้องแล้วมากินนำให้มันเบิด
ถ้าพี่น้องมาอีหลีเด้พ่อดำ
ง่ายอีหลีก็มาแล้วแหล้วนี่กินนำกันนี่ครับ ตอนใหญ่ๆ อืม กรอบแรง กรอบจนยำบ่อยากขาดพู้นเนาะ เฮ็ดประเทศตอนใหญ่ๆ
อืม
เผ็ดบ่คนจ่อย
เผ็ดจ้ะ
คันแม่นสิว่าเผ็ดนี่สิให้จักโลกครับ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อืม เกือบส่ำๆกันกับแซ่บเลย เพิ่นบ่จักว่ามันเผ็ดเนาะ อืม สีมันมึนแนวใด <laughs> จับยากว่ะ
มันก็บ่ค่อยเผ็ดได้ล่ะพ่อดำ
อืม เผ็ดแกมผักเอาครับ เฮ็ดได้แหละ ลงมือสู้นำกันแหล้ว
แล้วสิเฮ็ดแนวใดให้มันเซาเผ็ดนี่
ตอนใหญ่ๆ กัดบักแตงน้อย อืม
กินผักหลายมันสิเป็นหยัง
สุขภาพผิวพรรณดี
อืมพ่อดำ
หึ
ถ้าน้องวุ้นแบบว่าเห็นผักหม้องใดก็แบบเก็บกินเบิดแบบ น้องวุ้นบ่แม่นแบบเป็นนักกล้ามเลยเหรอ
บ่แม่นครับ เป็นงัวแล้วเนี่ย <laughs> ย่างไปใดก็เล็มไปนำบ่ อื้อหือ
อยากกินหยังเปรี้ยวๆเดะ
บักนาวบ่
บ่จ้ะ ย้านได้เข้าห้องน้ำ
อื้อหือ เห็ดหูหนูนี่ก็คักเพราะเห็ดหูหนู
อ๋อ
อืม ช่วยกันครับ <laughs> คือสิเผ็ดแรงเนาะมื้อนี้เนาะ
เผ็ดแรงจ้ะ เบิ่งแต่บักพริกเอาเลยพ่อดำ
ครับทางพี่ อุ๊ย <laughs>
หุยสิเบิดแล้ว
อืม
เบิดทิปดูดิ
ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยครับมื้อ ปกติก็สิบ่ค่อยตำเผ็ดปานนี้ดอก
น้ำแน่จ้ะบ่ไหวละ
เอาน้ำมาให้คนอ้วนนะ
หือ
กินบ่เบิดนี่ก็บ่ยาก เราก็เอาเมือให้ผู้ตำกินนำ
อื
อืม
ม
เนาะ
แม่นความคิดดีพ่อดำถ้าเพิ่นบ่กินเด้
อา ต้องกินแหล้วเนาะ แซ่บแท้ โอ้ย จวดครับจวด
ขนาดพ่อดำยังเผ็ดถ้าเด็กน้อยมันสิปานใดพ่อดำ
เออ อิ่มบ่ซะ
อิ่มจ้ะ
อื้อหือ อย่างไวเลยครับ เหลือบ่หลายครับ เอามาสู่ผู้อยู่เรือนกินนำ
ให้น้องกันชิมแหน่เนาะตอนหนึ่งเนาะ
อืม
ขายของก่อนได้บ่
ได้ครับได้
เกือบแล้ว
อืม
ขนุนหรืออิหยังนะ
บักมี่
บักมี่กับขนุนคือกันนั่นล่ะ
เออ
แมงจีน่าตอมหัวแล้ว
ไม่มีก็ได้พ่อดำขายหมักมี่เด้อจ้าถุงละจักบาทร้อยห้าสิบ
แม่น ถ้าพี่น้องอยากให้คุ้มเอาเป็นโลครับ
ห้าถุงห้าร้อยห้าสิบถูกบ่
อืม ถูกครับถูก หอยโข่งหอยนาเราเดะ มีได้โฆษณาให้เพิ่นนำแหน่ หอยโข่ง
หอยโข่งเด้อจ้า โลละร้อยแปดสิบจ้ะ
ส่งฟรีทั่วประเทศครับ
จ้ะ
ถ้าเอาหลายโลก็มีส่วนลดอยู่เดะพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าสิร้อยแปดสิบตลอดนะครับ
หือ
เนาะ สนใจก็ลองทักเข้ามาเบิ่งครับ บางเทื่อก็อาจสิตอบช้าแหน่ครับ เพราะว่ามื้อนี้ก็เน็ตตายได้ยินว่า
อ้าวเหรอ
เน็ตหลุดแม่น เลยบ่ได้เล่นเน็ตเลย เป็นใดครับมื้อนี้ นี่แหละครับ บาปน้องกันล่ะครับ <laughs> แต่ละมื้อเอากันเอาเพิ่นว่า มื้อนี้เผ็ดมื้อนี้ โอ้ เอาส่ำนี้แหล้วเนาะครับเนาะ เอาแซ่บๆพอดี พี่น้องสนใจหยัง หรือว่าคิดว่าพ่อดำมีขาย หรือว่าอันใดอยากให้พ่อดำขาย พี่น้องก็ลองทักเข้ามาให้เบิ่งเนาะ
ช่วงนี้กระเทียมโทนกำลังสิเบิด
เทื่อ อืม กระเทียมโทนครับ กระเทียมโทนก็มี สินค้ามีอยู่ตลอดครับ บ่มีก็สรรหาให้มันมี เพราะว่าเรามักค้าขายเนาะ ใหญ่ขึ้นมานี่อยากเป็นหยัง เป็นอยู่บ่แม่ค้าออนไลน์
เป็นจ้ะ
ครับ ฝากแหน่เด้อครับเด้อ ทางแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์ทางพี่ <coughs> เอาเอาเป็นว่าแซ่บๆมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ผิดพลาดประการใดหรือว่ากินบ่เบิดก็บ่เป็นหยังครับ เอามื้อสู่คนอยู่เรือนเพิ่นกินคือเก่า
อืม
เอาเป็นว่าความเจ็บอย่าได้ความจนอย่ามีก็พอแล้วเนาะคนเรา แซ่บๆนัวๆ เอานั่งให้เพิ่นเบิ่งล่ะครับ <laughs> เอาเป็นว่ามื้อนี้ก็ให้พี่น้องเรานอนหลับกินข้าวแซ่บ อยู่แจบกินนัว
ฮะ
สุขีมันเสมอมันเครือใหม่ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าสู่มีครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ